กิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะอิสระ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทยระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนวัดหนองเกตุน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม
รหัสลับสีอัญชัน เอ๊ะดอกพวกนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างนะ
โรงเรียนวัดหนองเกตุน้อย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่ภายในบริเวณโรงเรียนจะปลูกต้นไม้และดอกไม้ชนิดต่างๆ เพื่อให้ร่มเงา ความร่มรื่น สามารถเป็นที่พักผ่อนและแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาได้ นักเรียนได้สังเกตเห็นดอกไม้ชนิดต่างๆ ที่อยู่บริเวณหลังตึกประถม จึงทำให้นักเรียนอยากทราบว่าสีของดอกไม้ที่ปลูกบริเวณนี้ นอกจากมีสีสันสวยงามแล้ว สีของดอกไม้สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้อีกบ้าง ขั้นตอนการทำ หนึ่ง เก็บดอกไม้ที่ต้องการดูสี สอง นำดอกเข็มและดอกอัญชันต้มในน้ำเดือด สังเกตการเปลี่ยนสี สาม นำน้ำดอกอัญชันมาเทใส่แก้วทั้งสามใบ สี่ นำแก้วใบที่หนึ่งบีบมะนาวสังเกตการเปลี่ยนแปลง ห้า นำแก้วใบที่สองใส่น้ำปูนใสสังเกตการเปลี่ยนแปลง หก เมื่อได้น้ำดอกอัญชัน นำมาเทใส่ขวด เจ็ด มัดผ้าขาวในรูปแบบต่างๆ แปด บีบน้ำดอกอัญชันที่เตรียมไว้เทลงบนผ้า เก้า ใส่ถุงพลาสติกและทิ้งไว้แปดชั่วโมง ผลการทดลอง เมื่อนำดอกเข็มมาต้ม ไม่เกิดสี ดอกอัญชันได้สีน้ำเงิน รสชาติของน้ำอัญชันมีรสจืดและฝาด เมื่อนำมะนาวบีบใส่ในน้ำดอกอัญชัน สีของอัญชันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแดง และเมื่อนำน้ำปูนใสใส่ในน้ำดอกอัญชัน สีของอัญชันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอมน้ำเงิน
ประโยชน์ของดอกอัญชัน ดอกอัญชันมีสรรพคุณช่วยในเรื่องลดอาการฟกช้ำ บำรุงประสาท ลดความเครียด และลดน้ำตาลในเลือดได้
ดอกอัญชันมีสรรพคุณช่วยในเรื่องลดอาการฟกช้ำ